สวัสดีครับ พบกับช่อง Ble Channel นะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องกันนะครับ เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ต้นองุ่นของเราก็เจอปัญหาเชื้อรานะครับ ก็มีทั้งราน้ำค้างนะครับ แล้วก็ราสนิมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าราแต่ละแบบมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ไปดูกันเลยอันนี้นะครับเป็นเชื้อรานะครับ ที่อยู่ใต้ใบองุ่นนะครับ สังเกตว่ามันเริ่มเป็นเยอะแล้วนะครับ จะมีเป็นลักษณะอยู่ใต้ใบนะครับ อันนี้ก็เป็นราสนิมนะครับ จะเกิดเป็นจุดสีน้ำตาลเข้มนะครับ และเดี๋ยวใบนี้นะครับ มันก็จะค่อยๆเหี่ยวเฉาตายไปนะครับนะครับ ตอนนี้เริ่มเจอเยอะมากนะครับ เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องมาก เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ไตรโคเดอร์ม่านะครับ ในการฉีดพ่นเพื่อป้องกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะยับยั้งได้ไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มเป็นเยอะมากเลยนะครับ นะครับ สังเกตว่าใบเหล่านี้จะเป็นราสนิมนะครับ เดี๋ยวพอเก็บไประยะหนึ่งนะครับ ใบนี้ก็จะเหี่ยวเฉาตายไปนะครับ นะครับ อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเชื้อราสีขาวนะครับ ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นในส่วนของราน้ำค้างนะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นเกือบทุกใบนะครับ มันเริ่มลามมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะไม่ให้ฝนตกได้นะครับ ฝนตกค่อนข้างจะหนักมากนะครับ องุ่นเราสี่เดือนเกือบจะห้าเดือนนะครับ ก็เริ่มไต่บนค้างแล้วนะครับ นะครับ เมื่อกี้เราเตรียมเชื้อราไตรโคเดอร์ม่านะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ กับน้ำขวดนี้นะครับ ประมาณลิตรครึ่งนะครับ ตอนนี้ใช้สูตรแบบเข้มข้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะฉีดพ่นในส่วนขององุ่นนะครับ ที่มันอยู่ ในส่วนของใต้ใบนะครับ เพื่อดูว่ามันสามารถที่จะช่วยยับยั้งปัญหาเชื้อราสนิมราน้ำค้างได้หรือเปล่านะครับ ครับ เราพยายามเน้นฉีดฉีดตรงใต้ใบนะครับ เพราะเชื้อรามันจะอยู่ตรงใต้ใบครับ ฉีดไปเลยครับ ผีเสื้อปุ๊บเป็นปลา ว่าแล้วทำไมใบองุ่นเรามันถึงหายไปเยอะนะครับที่แท้นะครับหนอนนี่เอง ตรงนี้นะครับเจอปัญหาเชื้อรานะครับจนใบร่วงหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ฝนไม่ตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องมาใส่ปุ๋ยบำรุงมันใหม่อีกรอบนึงนะครับ เราก็ได้ทำการฉีดพ่นเชื้อราไตรโคเดอร์ม่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นองุ่นป่าที่ตอนไว้ตอนนี้ได้มาสิบวันแล้วนะครับ สังเกตว่ารากจะเริ่มงอกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบการนำเสนอเป็นเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
Your soul.